เทสเครื่อง FAMICOM นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานกล่องระบบสัญญาณ RF หม้อแปลงก็ต้องเสียบผ่าน step down นะครับ เป็นหม้อแปลงของแท้ญี่ปุ่น step down เรามีแถมไปให้นะครับ แล้วก็สาย RF เราก็มีแถมไปให้นะครับ ต้องใช้กับทีวีรุ่นที่มีช่องเสียบสัญญาณ RF นะครับ ก็ตั้งจูนสัญญาณอัตโนมัติ จับสายจับสัญญาณให้มันชัดที่สุดนะครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วก็ทีวีของแต่ละท่านนะครับ มันจะไม่คมนิ่งเหมือนกับระบบ เอ วี แต่ท่านใดที่อยากจะได้เป็นตัวเครื่องเน้นเล่นที่แปลงระบบ เอ วี แล้วที่ร้านเราก็จะมีนะครับ สามารถทักมาถามได้เป็นระบบ เอ วี รุ่นใหม่ด้วยนะครับ เอ วี Pro ภาพเสียงคมชัดแล้วก็มีลดสัญญาณแนวตั้งด้วยนะครับ ค่อนข้างจะคมสวยเลยครับสำหรับทีวีจอใหญ่ๆรุ่นใหม่นี่เล่นได้สบายนะครับ แต่สำหรับสายสะสมก็เน้นกล่องระบบเดิมๆก็แนะนำตัวนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองจอยสองดูนะครับ อันนี้จอยหนึ่งโอเค งานกล่องก็เน้นสะสมนะครับ แล้วก็ระบบเดิมๆทางร้านเราไม่ได้ดัดแปลงแก้ไขอะไรนะครับ จอยสองโอเคครับใช้งานเล่นได้ปกตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ